ล่างเหี่ยวมาล่างเหี่ยว
แม่งเลย
ล่างเหี่ยวมาแล้วล่างเหี่ยวมาแล้วฆ่ามันดอมดมดมดมฮิวดมฮิวดมดม
ดมดมดม
ค่าอยู่ก่อนค่าอยู่ก่อน
ฮิวดมฮิวเออสวยสวยตายตายตาย
สวย
ตายตายนี่นี่นี่
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะตัวไรอ่ะ
รีเอนเกเลย
โอ้ย
รวบนะรวบปีรวบปีรวบ
เฮ้ยเวทเวท
ต่อยต่อยต่อย
ฟังเวทเวทถ่ายเวทมาเวทเวทเวทเราวิ่งเวทเราวิ่งเวทเวทวิ่งมาเวทวิ่งมาดักหน้าเลยดักหน้านี่นี่ฮิวนี่ไม้นี่ไม้นี่ไว้ตรงผมนี่ไว้ตรงผมนี่ไม้ไม้
โอ้โหได้ได้ได้เหยียบได้เหยียบได้มันเอ็นเกตแล้วมันเอ็นเกตแล้วมันเอ็นเกตแล้วเหยียบเลยเหยียบเลย
เนี่ยซัดมา
เจ็บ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 หลัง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 
สวยสวยไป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 
อยู่ตายสวย
สวยสวย
สวย
สวยครับสวยสวยสวยแค่แค่หมดแค่หมดสวยสวย
หมดหมดไอ้เหี้ยหมดหมด
หมดจริง
เจอเจอปลาเปียวเจอปลาเปียวเจอปลาเปียวไอ้เหี้ยเจอปลาเปียว
เฮ้ยไม่โดน
อะไรได้อยู่วะนี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
สวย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 
สวยครับ
โรเตโรเตโรเต
มันอยู่มันอยู่ข้างล่าง
เราต้องเอาของไอ้
ฟิเลตฟิเลตแตกฟิเลตแตก
เราไม่เทรด
เราไม่เก็บของเราไม่ต้องเก็บของ
เราไม่เก็บของเราไม่เก็บของ
เราไม่เก็บเราไม่เก็บ
มีแล้วมีแล้ว
ไปหน้าวะ
เฮียเฮลิออนเหรอเฮลิออนเหรอ
ผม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 
อันนี้แรดอันนี้แรดอันนี้แรด
แรดก็ฆ่าหมด
สวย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 
เราไม่เก็บของนะเราไม่เก็บของนะ
ไม่เก็บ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 
เราไม่เก็บนะ
ซ้ายมือเมื่อกี้ซ้ายมือมีตัว
ใช่มันมันไปหน้าวาร์ปซ้ายมือ
มีใครตายไหมมีใครตายไหม
ไม่ไม่
ไม่มีครับเราเหยียบมันครับมันตายแล้ว
นี่ไงผมเจอขึ้นมาแล้วขึ้นมาสองตัว
ตรงไหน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 ขึ้นมาตรงไหน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้คาเลมเบคาเลมเบคาเลมเบ
กำลังกำลังรอรอรอดัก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 
หน้าวาร์ปจากหน้าวาร์ป
ไปดักหน้าวาร์ปไปดักหน้าวาร์ปไม่เอาเราดักได้เรา
อีกาแหลกก็ได้อีกาแหลกก็ได้อันนึง
ลงล่างเหรอ
ไม่ใช่
มันลงล่าง
ลงล่าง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 
ยิงผมขึ้นชกบน
ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีคนตายนะครับ มีนะครับ ผมตายครับ
ไปไปไปชกล่างไปชกล่างไป
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน มันมีมีศพผมอยู่อะตรงนั้นอะตรงสีเขียวอะตรงตะเติร์ดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกิฟฟินให้เดี๋ยวบอกกิฟฟินว่า
เขาเขาเขาให้เขาให้
โอเคเจอแล้ว
ไม่ทัน
เจอแล้ว
คาเลมเบเทียบเก้าเอามันให้ได้
กูไล่อ่ะกูไล่ยาวออกมาดิ
ศพผมอะ
ยาวอย่าปล่อยมันหนี
ไล่ยาว
เฮ้ย
บอกเลยนะ
ถ้าไม่ได้ก็เอาโค้ดเขียวกิฟฟินได้นะ
ถ้าถ้าความสัมพันธ์ปาเปียวกับกิฟฟินเพิ่มหนึ่งร้อยอะเมื่อกี้นะ
ร้อยก็แย่แล้ว
ตามมาเนี่ย
วิ่งนำไปเลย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 เล็งเล็งมักมักหัวไว้มักหัวอีกาไว้มักหัวอีกาไว้
ดี